สวัสดีค่ะ ตอนนี้ย่าอยู่ที่ตลาดปัฐวิกรณ์นะคะ ย่าอยู่โซนกลาง ซื้อน้ำอ้อยหน่อย มาหาเสื้อดำ
ประกาศแจ้งพ่อค้าแม่ค้าและผู้เข้ามาใช้บริการภายในพื้นที่ตลาดทุกท่าน ขอให้ทุกท่านโปรดระมัดระวังทรัพย์สินกระเป๋าสตางค์โทรศัพท์มือถือ อาจมีมิจฉาชีพแฝงตัวเข้ามาได้ในหลายรูปแบบ ขอให้เพิ่มความระมัดระวังยิ่งขึ้นนะคะ และขอให้พ่อค้าแม่ค้าตรวจสอบสลิปโอนและเงินทอนทุกครั้งก่อนส่งมอบสินค้านะคะ
จะเดินไปโซนหนึ่ง
แจ้งพ่อค้าแม่ค้าและผู้เข้ามาใช้บริการภายในพื้นที่ตลาดทุกท่าน
อยู่ตลาดปัฐวิกรณ์นะคะ
ขอให้ทุกท่านโปรดระมัดระวังทรัพย์สินกระเป๋าสตางค์โทรศัพท์มือถือ อาจมีมิจฉาชีพแฝงตัวเข้ามาได้ในหลายรูปแบบ ขอให้เพิ่มความระมัดระวังยิ่งขึ้นนะคะ และขอให้พ่อค้าแม่ค้าตรวจสอบสลิปโอนและเงินทอนทุกครั้งก่อนส่งมอบสินค้านะคะ ภายในพื้นที่อาคารและบริเวณตลาดเป็นเขตห้ามสูบบุหรี่บุหรี่ไฟฟ้าและกัญชา เนื่องจากควันพิษของท่านไปรบกวนผู้ใช้บริการท่านอื่น และมีโทษปรับตามกฎหมายนะคะ และขอความร่วมมือไปยังผู้ใช้บริการทุกท่านนะคะ โปรดรักษาความสะอาดรับประทานอาหารเครื่องดื่มหรือพ่อค้าแม่ค้าที่ขายของเสร็จแล้วกรุณานำขยะของท่านไปทิ้งในถังขยะตามจุดที่ทางตลาดได้จัดเตรียมไว้ให้ด้วยนะคะ สำหรับผู้ใช้บริการท่านใดที่นำรถยนต์ รถจักรยานยนต์ หรือรถจักรยานไฟฟ้า เข้ามาใช้บริการ กรุณาเลื่อนเข้าลานจอดทันที หากท่านจอดบริเวณจุดอื่นหรือจอดในที่ห้ามจอดท่านจะถูกล็อกล้อและส่งค่าปรับนะคะ
สงสัยต้องได้ของกิน เสื้อดำไม่ได้ เดี๋ยวย่าจะเดินออก ไปโซนแรก อุ้ยไม่เลย ไม่ได้ดู
คำถามที่ต้องตอบ เป็นคำถาม
หอมจัง แดดก็ร้อน ไม่รู้จะทำอะไร ย่าเดินออกไปโซนหนึ่ง มาโซนของกินแล้วก็โซนหนึ่ง อยู่ใกล้กัน แต่ย่ายังไม่รู้เลยย่าจะกินอะไรดี โอ้นี่ลูกชิ้น
เอ้ยผมมีน้ำจิ้มไก่ด้วย
เอาลูกชิ้นดีกว่า
แล้วก็จังหวะฉุนพูดคุยด้วยไม่ได้เลย สั่งได้เลยนะคะ สั่งได้ค่ะหน้าโหดหมดคิตตี้
เอา40ค่ะเอาแบบนิ่มๆนะ
เอารวมเลยไหม
เอารวมก็ได้ เอานิ่มๆนะ
นิ่มๆหรอเดี๋ยวหนูเอานิ่มให้ได้ไหม
มีไหมอ่ะ ได้ ผสม เกี๊ยวหมูสับ นี่อะไรกล้วยทอด เตี๋ยวเป็ดไม่มี
นี่เต็ม
อ๋อเตี๋ยวเป็ดหมด ไม่ใช่ไม่มีนะแต่หมด ปลาร้า ปลาร้า อันนี้อะไรอ่ะ ปลาร้าใช่ไหม
อย่างเดียวนะคะ
ปลาร้านะ
ปลาร้าผัดหมูสับ
เท่าไหร่อ่ะ
25 บาท
ข้าวเหนียวมะม่วงค่ะ เนี่ยขออนุญาตจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ ซอยนวมินทร์ 72 บ่ายแล้วนะเนี่ยย่าคิดว่า คนจะน้อย